นอนสบายแท้ครับ
สบายอยู่ค่ะ
สบายอยู่
มันก็รับแขกเขาก็แล้วแล้วนอน
โอ้ยแขกหลายเนาะ
แขกหลายแขกหลาย
แขกคนไทยหรือแขกคนต่างประเทศครับ
ต่างประเทศค่ะ
ต่างประเทศโอ้ย มีฝรั่งสาวๆมาบ่ครับ
บ่ค่ะ
ขันมีฝรั่งสาวๆโทรกริ้งหาผมจังน้อยนะครับเด้อผมสิมาจีบสาวฝรั่ง
ผู้ชายก็ผู้ชาย
<laughs> อีแต่ผู้ชาย มันเลยถือใจเจ้า
จ้ะ
เอานั่นให้ผมจักหน่วยนะครับแตงโมว่ามือนั่นหวานแซ่บหลายแบบเก่าเด้อ20 บาท
จ้ะ
เอาเนี่ย
รถ
นั่นเห็นว่า
อีซี่มาละ
คันผมมาแล้วมันมีคนมาตัว
โอเค
เลือกให้แน่จ้า
โอ้ย
มาส่งน้าโอ น้าโอออกมาแล้ว ยายแดงเขาต่อ
แดงแท้
ลุงบานลุงแดงลุงเสี่ยงแล้ว
แดงแท้
อยากหมอยแล้วเด้ มาสิรอดบ่เอาเดี๋ยว
ว่าหันวานผู้ใดครับ ลูกสาวเพิ่น ลูกสาวเจวอครับ
ที่เห็นว่าไหนบ้างเรา
เอาเลี้ยงให้รถ เอา20 บาทด้วย20 บาท
ไว้30เป็นอย่าง
30กับ30มั้ง
อันนี้ไงเจ้า
เอาเรื่องมั้ง
ขายพื้นที่10จ้ะ ให้ขายผัวเจ้าของ
นั่นอีกเรื่อง มื้อนี้ยายเหรียญมาหาวะครับ
ฮะ
ยายเหรียญมาหาวะมื้อนี้
มาขอเงินแล้วไปแล้ว ยังไง
เรามาจะเสียไปมื้อนี้
ผู้ใด
ยายเหรียญ มื้อนี้ไหม
บัว ถามอะไรเนี่ย
เอา
มาบ่ได้ครับ
ข่อยบอกแล้วว่าขอก็น้ำเจ้าตัวเนาะ
เขาแล้วมาบ่ได้
มื้อไหนไปขอเงินแตะน้ำข่อยไหมข่อยบ่มีเงินสิให้คือเจ้าไหม
นี่แล้วมาบ่ได้
เมียแล้ว
ปวดหัวบ่เท่า
เฮ้ย
เอาปาดหัวบ่
บ่ต้องเจ้าสิปาดเบิ่งบ่
ปาดอะไรก็
บ่ปาดได้ดอกเพราะว่าบ่เป็นหยังดอกครับ มีน้ำกินบ่ครับโอ้ยอยากกินน้ำหลาย
น้ำช่วยดินี่วะ
เอาผู้ใดมาขายน้ำแข็งดอกให้เจ้า
ไม่มีน้ำที่ไหนวะเปิดที่ไหนวะเราจะเปิดก็
โอ้ยเนาะ
จะเปิดแล้วหรือจะให้วะ
คอแห้งเป็นผงเลย
กินเปิดเปิดเปิด
แม่ชมยงขอน้ำกินหน่อย
มีบ่ มีบ่
มีอยู่ครับ แก้วเต็ม
เออคนละเปิดแล้วละเปิด เที่ยวหัน กินรถพี่ว่าเวียนออกไปได้ซื้อน้ำเขาต้อน
บ่แม่นผม
เขามาขายน้ำให้ผู้ว่าสาบาว
แขกมาหา
แขกมาหาตัว
ก็เลยเขาเลยมา เรียกน้ำเขาเจ้า
<laughs> ไปเรียนน้ำเขาตัว
พี่น้องครับ มึงผู้ใดลูกผู้ใดเนี่ยโอ้ยแหวนเก่าลูกผู้เบาเนาะ
จ้า
ปวดโพ้ยหรือตัวนี้
ป้าหลาย ฝันดีๆขึ้น
ฝันบางเลย
ฝันว่าผู้ว่ามาหมักว่ะ
ฝันว่าผู้ว่ามัก
เสียงเหล็กถึงตัวมา
เสียงเลขตัวใด
89
เสียง89ประทินผู้บ่าวมามัก ผู้บ่าวมามักเขาสิมาก่อกับของบ่
ที่ เนี่ยมันจะฝันบ้าน
มื้อนั้นน่ะฝันว่าเจ้าแต่งงานกับ
เขาถือ
ฝรั่งไหม
เขาถือแล้ว
ข่อยฝันว่าเจ้าแต่งงานกับฝรั่ง
แปดเก้าไว้
เออ กะข่อยตีใส่อายุเจ้าแล้ว 74 แล้ว
เดี๋ยวเจ็ดสี่
ข่อย 74 ตัว เพราะว่าเจ้าเกิด 93 เนาะ
เขาบ่ซื้อมันเจ้าแล้ว
เออ ก็แล้วแต่กะ มันกะตีไผตีมันนั่นล่ะ เออ
ถือเขาซื้อ
เออ ตีไผตีมันนั่นล่ะ
เดี๋ยวไผดอกมันล่ะ
แม่น
บายครับ
เอาบาย บายครับ บายเลย
คือบ่มี
ตอนนี้ขอบายหำกัน ตอนนี้ผมไม่ได้เอาหำมาด้วยนะฮะ
คือบ่มี
ไม่ได้เอาหำมาด้วยวันนี้
หมู่เขาคือมีขโมย
เมื่อใดก็มาขอแต่บายแต่หำกันนี่ล่ะ หา ข่อยบ่ได้แพงได้หำนี่ ข่อยเว้าฟังได้ ข่อยบ่ได้แพง แต่ว่าข่อยย้านเจ้าบายแล้ว ข่อยย้านข่อยเป็นนิ่ว
มันเปลี่ยนดอก
เอ้า ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเด็กน้อยเล่นหำ มันเป็นนิ่วเด้
เขาว่าซั่นนะ
เออ
เขาว่าซั่น
เออ เขาว่าซั่นดอก บ่เป็นดอกมันว่า เจ้าสิบายว่าซั่น ข่อยสิให้บาย
บ่ บ่
เอา
มันสิเป็นนิ่ว
<laughs> ข่อยแล้วสิเป็นนิ่วไหม เจ้าบ่เป็นเด้ เจ้าเป็นผู้บาย ข่อยเป็นคนให้บายไหม ห่วย
ถ้าผู้หญิงบายก็บ่เป็นนิ่ว
เนาะ เออ พี่น้องครับ นี่มาถกเถียงกันอีกจักหน่อยครับ
ผู้หญิงบายก็บ่เป็นนิ่ว
ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นบอกว่าอย่าไปเล่นหำเจ้าของ มันสิเป็นนิ่ว บอกลูกตอนเป็นเด็กน้อยเห็นบ่ล่ะ
แม่น
แต่ว่าบัดตอนใหญ่ขึ้นมาแล้วผู้หญิงบายคือบ่เป็นนิ่วติ <laughs> อันนี้เจว่าสงสัย
สงสัยครับ อยากจะผู้หญิงบ่บายคือว่า
อันนี้แดงขึ้นมานั่นบ่นี่
แดง
โอเคครับ
บายเพราะว่าพี่
นะ
แค่ให้แดงแก้วเลย
เออ ปาดด้วย ปาดด้วย
เสีย
เออ เสียชื่อเสียง
เสียงข่อย รถให้ผัวนี่ ไม่ใช่ 15 10 รถให้ผัว
ตกแตกซะแล้วรถให้ผัวก็เลย เอา ตอนนี้ก็จะทำการปาดแตงโมให้ดูครับ
ผัวก็บายบาย
เพื่อพิสูจน์นะครับว่ามันจะแดงไหม
แดงบ่เฒ่า
โอ้ย คือบ่แดงปานนี้
สิ
คือเป็นสั้นเนี่ยนะ
แดงในโพง
บ่แล้ว
แดงในโพงสภาพมันเปียกหนา
โอ้ย เหมือนสนอเนาะ
เปียกหนาสิเฒ่า เปียกหนาสิ
โอ้ย จะมาบ่แดงสิเนาะ ไม่ใช่เนื้อสิบ่จมให้เจ้าบ่เนาะ
อย่า อย่า ปาดเครื่องวะ
น้องเจ้าสิว่า
เครื่องบ่เฒ่า
โอ้ย เกิดบ่แดงเด้
บ่แดงรับรองให้
ฮะ
ปาดเครื่อง
โอเคครับ
เสีย
หายสงสัยไปเลย เสียชื่อเสียง
จ้ะ เอาเครื่องนี้ให้
โอ้ย
แดงดอกครับ ต้องละ
แดงอยู่บ่
อย่างที่คือน่ะใช่ไหมล่ะ หวานมันก็ไม่ได้ซี่มึงดอก
โอ้เอาเท่านี้นะเอา ครับ ทดสอบแล้วหลายๆ อันนี้ผมไม่ได้บอกให้คุณพาด้วยครับ
พาเลยเถอะพาทดสอบสิ
พาทดสอบด้วยนี่เป็นพาครับเพื่อความสบายใจนะครับ พี่น้อง
มันแซ่บ
ถ้าบ่แดงก็สิถือจมเนาะว่าเจว่าตั๋วขายแตงโมว่าแดงจึงคืง บัดพอจะเปิดออกพัน แดงบ่จึงคืง
กินไม่ดีป่ะ ปลาประทาน ปลาประทานเจ้ากินนะ
เออครับเดี๋ยวซิมก่อนครับคนที่ปาดซิมให้ซิมพี่น้องเอาหน่วยสีไล่ๆครับ
โอ้ยมันแดงที่เปิด
โอ้ยอันนี้คือแดงงามจริงนี่
คนหน่วยเนาะนี่งามว่ะ
เนาะ
งามคนหน่วยนั่น
อุ้ย
เอาเท้า
โอ้ย แม่น พี่น้องครับวันที่16อย่าลืมมาเอาบุญบ้านม่วงนะครับ เด้อ เจ้าเลี้ยงหยังเจ้าได้หยังใส่บุญ ฮะเจ้าสิเลี้ยง
งัวพุ่นล่ะ
โอ้ยลาบงัวขัวไก่บ่
ก็มีค่ะ
โอ้บ่กินเด้องัวผมบ่กินงัวครับ
ก็มีอะไร
เออกินข้าวปุ้นสิมากินข้าวปุ้นเด้อครับเด้อวันที่16เด้อครับเด้อ พี่น้องครับไว้สำนี้ล่ะครับ หน่วยขี้ไล่ผัดงาม นี่เขาเอื้อนนั่น เขาเอื้อนว่าคนเฮานี่อย่าเบิ่งแต่ทางนอกมันบ่ให้เบิ่งทางในพร้อมลางเที่ยผู้ให้เขาอาจสิน้ำใจดีแม่นบ่ หน้าตาดีๆคือจังเจมอนี่เวลาเอาไปเป็นลูกเป็นเมียแล้วก็ <laughs> อาจจะเป็นคนดุร้ายก็ได้ <laughs> มิฉะนั้น คือบักโง่แตงไว้นี่ ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ บ๊ายบาย ดึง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 บาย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  ดึดดึง
เอาไว้เงินทอง
ดึดดึงอย่ามาดึงหำข่อยบ่แม่นหำเด็กน้อยข่อยนะกี่ห้อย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 
เข้าบาท